ตอนนี้เรามี
มะขา
ขาม
ม
กะป
กะปิ
ิ
น้ำเขียว
น้ำเขียว
ปลาน้ำปลา น้ำ
เกลือ
เกลือ มะนาว
มะนาว
กะปิ
ปลาร้า
ปลาร้า
กะปิ
กะปิอยู่นี่กะปิอยู่นี่อันนี้ปลาร้า
ต่อไปเริ่มใหม่ปลาร้าแป้ง
ปลาร้าแล้วก็แป้ง
แป้ง
ฟัด
ฟ้าทะลายโจรเอ้ยฟ้าทะลายโจร
โดน
แล้วเนี่ย
เงินหนึ่งพันบาท
โอ้หนึ่งพันบาท นี่เราจะมาทำต้มยำกันใช่ไหม ไม่ใช่ อ่ะทักทายท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง iMAGMA นะครับวันนี้เราไม่ได้มาทำต้มยำกันนะครับแต่ว่าเราจะมาเล่นเกมโป่งปริศนา โอเคครับกติกาของเราก็คือผู้เล่นนะครับจะต้องใช้ลูกดอกตัวนี้นะครับปาลูกโป่งให้แตกในลูกโป่งจะมีปริศนาคือชื่อของต่างๆที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าได้สิ่งของในปริศนานี้นะครับผู้เล่นจะต้องมาจับลูกบอลเสี่ยงดวงนะครับลูกบอลจะมีทั้งหมดสามลูกนะครับจะมี ดู
กิน
ดม
กินกินกิน
แล้วก็กินนะครับเดี๋ยวผู้เล่นจะมีทั้งหมดสามคนนะครับมีแม็กเน็ตแล้วก็มิกนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาคนที่เริ่มเล่นก่อนเลยดีกว่านะครับโดยการโอน้อยออกนะ
โอเค
โอน้อยออก อ้าวเน็ตได้ปลาก่อนนะครับอ่ะ มิกยายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ้าว แม็กคนที่สองนะครับแล้วก็มิกเป็นคนสุดท้ายนะครับเราจะเล่นกันทั้งหมดสองรอบ โอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยครับไป พร้อมไหมเน็ต
พร้อมครับ
โอเคพร้อมลุย
ทีมงาน
เฮ้ยไม่โดน
แตก หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ย
ปริศนาปริศนา
เฮ้ยไปดูดูดูได้อะไรได้อะไรได้อะไร
มะขามเปรี้ย
มะขามเปียก
ว
เฮ้ย
นี่
มะขามเปรี้ยว
นี่นี่นี่มะขามมะขามโอ้โห
นี่ทีมงานทีมงานหยิบมะขามให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวให้เน็ตล้วงลูกบอลก่อนอ่ะจะได้อะไรนะ เฮ้ย
กิน
นี่
เออกินนะครับ
มะขามของเรา
โอ้
อืม
เดี๋ยว
อร่อยไหม
เปรี้ยวมาก
อ่ะต่อไปตาแม็กแล้วนะครับ หนึ่งพันบาทนะหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพัน สีอะไรดีมิก
สีม่วง
สีม่วงใช่ไหม หนึ่งพันบาท
ดอกแรกได้สวย
ได้อะไรเนี่ย ว้าย มะขามเปรี้ยว โอ้ยทำไมได้แบบเดียวกันเลย ทีมงานถือขึ้นมา
เอาสูงๆเลย
โอ้โหยังไม่ถึง
จะได้อะไรนะ
จะต้องดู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  ดูไหม ดูดูหรือดม
คอควาย
ดู
มานั่งดูเลยนั่งดูนั่งดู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 
เอ่อ นั่งดูมะขาม นับหนึ่งถึงถึงสิบนะ
อ่ะละ one two three four five six seven eight nine ten ten.
เย้
Are you gonna do it?
ไอดูแล้ว ไอดูแล้ว
That I can.
โอเค ไอดูแล้ว ถึงเพชร วันถึงเพชร โอเค ต่อไปจะเป็นตาน้องมิกนะครับน้องมิกพร้อมไหม คาดว่าจะได้อะไร
หนูว่าน่าจะได้กะปิ
กะปินะอ้าวเป้าหมายของมิกคือกะปินะครับ ไม่โดนสักอัน
โดน อึ๊บ สี่ ไม่แตกเลย
เอางี้ดีกว่า พอให้น้องมิกเดินไปจิ้มเลยจะจิ้มอันไหน ใกล้ๆใกล้ๆเลยใกล้ๆใกล้ๆ
กะปิ มะขามเหนือ มะเขือเทศ
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะ ใบฟ้าทลายโจร
ขอดู
อ่าน้องมิกล้วงล้วง action นะครับ จะได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย ได้อะไร กิน
ทำไมหนูได้กินพี่เมย์
อืม
อะไร ว่าวันกินไงนะ พ่อถามหน่อยดิว่าวันกินไงนะ
เอาใส่ปากเคี้ยวๆแล้วก็กลืน
แล้วก็กลืน นี่ต้องเอาใบนี้นี่
แล้ว ว่ามีขนมอันนั้นไหม ที่มันช่วยแก้อะ
ไม่มี ไม่มี
โอ้โห ขมตลอด
ห้ามขายนะ ให้มันอมไปแล้วมันเคี้ยวเลย
แน่น วันนี้หนูโชคดี
โชคดี โชคดีคือได้ฟ้าทะลายโจรเหรอ
ไม่ โชคดีคือ ไอ้ฟ้าทะลายโจรกันโควิดไง
โอ้โห
แล้วก็แถมได้น้ำแก้
โอเค
มาดูกันอีกรอบนึงจะได้อะไร ขอให้ได
รอบนี้มั่น้ใจไหม
มั่นใจ
คิดว่าอยากได้อะไร
อยากได้น้ำเขียว
น้ำเขียว อ่า
แต่หนูว่าปิด อุตส่าห์ปิดหูรอก็ให้หนู เดินไปจิ้ม
เอาหลายรอบแล้วจิ้มเลยจิ้มเลย อยากได้ลูกไหนจิ้มเลย จิ้มจิ้มจิ้ม
ลูกเล็กมักจะดวงดี
แน่ใจ แน่ใจ เฮ้ย เฮ้ย
ได้ จิ้มไม่ได้อะ
อุ๊ย
เออ
น้ำปลาโอ้โหดวงนี้
น้ำปลา
ว้าว น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลาร้าจ้า
โอ้
น้ำปลา น้ำปลาร้าจ้า
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
น้ำปลาน้ำปลาร้าจ้า
นี่เหรอปลา เรามาดูกันครับว่าเน็ตจะได้ action อะไรกับน้ำปลา
มา
มามา
ได้ดูเลยกราบเลย ดู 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 ดู
โอ้ย
ดู ได้ดู
อยากได้ดูเหมือนคนอื่นเขามั่งอะ
อ่ะอ่านั่ง
แต่แค่ ฟ้าทลายโจรดีมากเลยนะพ่อเพราะอะไรรู้ปะการโควิดหวาน หนูจะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ
Yes.
One two three four five six seven eight nine ten
ชนะแล้ว ไม่ต้องกินน้ำปลาแค่ได้ดู
เมื่อกี้ได้ดูมะขามครับ รอบนี้เราจะเอา หนึ่งพัน บาทจริงๆแล้ว หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท น้องมิก หนึ่งพัน บาทอยู่ ลูกไหน
หนูไม่ได้เป็นคนนิ้วโป้ง เดาเอานะ หนูเดาเอานะ
พ่อเอาลูกกลางนี่แหละสีชมพู
ถ้าหนูเดาเอานะหนูว่าอยู่ลูกนี้
อ่าลูกสีเหลืองใช่ไหม
อืมใช่ ถ้าหนูจะไม่
สีเหลือง โอ้ เฮ้ยทำไมแตกสองอันเลย
งั้นพ่อก็ต้องจับสองอันเลย
โอ้โห
นี่ไง จับบอลสองอันเด้อ
นี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะบอกว่าเหลืออะไร
เย้หนึ่งพันบาท
โอ้ ย
แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ น้ำซ่านะครับเป็นน้ำเขียวนะครับ
อืม
อ่ะพ่อจะจับ หนึ่งพันบาทก่อนนะ
อ่าฮะ ว่าได้จับ หรือว่าได้ดูหรือกินกินหรือจับ
ถ้ากินนี่คือได้นะ
ไม่
เอาถ้ากินนี่คือได้ไงกินคือได้
ได้
ดูก็คือดูดมก็คือดมโอเคนะโอเค
เฮ้ย กิน
ดม
อะโด
ทุกคน
ต่อไป
หนึ่งพันบาทได้แค่นั่งดมนะ
ซา ซา ความพยายามของพ่อ ความพยายามที่จะได้น้ำเขียว
อ่ะ ขอน้ำเขียวนะน้ำเขียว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 นี่ขอกินนะขอกิน
ครับ
ขอกินน้ำเขียวเลยเนาะกินน้ำเขียวนะ
เฮ้ย
ว้าวได้กินน้ำเขียว
แต่วันนี้เรามาชิงเงิน หนึ่งพัน บาท
เพราะฉะนั้นหนึ่ง
เราต้องเอาให้ได้
หนึ่งพันบาทพ่อได้ได้อะไรได้ดมเหรอ มา
ดมเลย อะดมเข้าไปอะดมเข้าไป ดมเข้าไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้ายี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
หอมชื่นใจ
หอมชื่นใจตรงไหน
ชื่นใจแต่ไม่ได้
โอ้ย
ได้แค่ดม อ่ะกินน้ำเขียวปลอบใจก็ยังดี
เพราะเพราะเพราะ เพราะ เพราะ
ครับ
หวังว่าวันนี้ถ้าพ่อได้เงินหนึ่งพันบาทหนูจะบอกเลย ว่าอันไหนกิน
น้องมิกรอบนี้คิดว่าจะได้อะไร
อ่าคิดว่าจะได้ ปลาร้า
เอาปลาร้า ไม่เอาเงินหนึ่งพันบาทเลยเหรอ
เอา เอา จะเอาไงเนี่ยพ่อ
เอา
พ่อพ่อ บอกไปให้หน่อยสิว่ามีลูกโป่งอันไหนมีเงินหนึ่งพันบาทอีกไหม
อื
ฮะ
ม
มีอีกไหม
เพราะว่าสีม่วงเพราะสีม่วงไม่เหมือนใครเลย
ได้ สีม่วงใช่ไหมสีม่วงใช่ไหม ไม่ได้ ทำไม แล้ว เตะ เร็ว จิ้มจิ้มจิ้ม เอ้ย
ได้แล้ว
เอาเลย
เฮ้ยล่วงลงกระถางด้วย
พ่อรู้ไหมทำไมมันแตกตอนนั้นไม่แตก หนูจิ้มเบาๆไงตอนนั้นพอหนูเอาจริงปุ๊บแป้งแตกเลย
ครับ <laughs>
ไอ้ไก่กระบาลมึงเต็ม
แป้ง
แป้ง
โอ
<laughs> อ่า
้
ไม่โชคดีมาก
ฮะแป้งกินไม่ได้ ถ้าเกิดว่าได้คำว่ากินต้องเอาไปทาหน้า
ก็ แล้วดมดูอ่ะ
อ่ะดมดูก็ก็เหมือนกันไงก็ดมกับดู
มา
ดู
ดู
ดู กิน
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 ดมดมดมกับดมกับดมกับดูอยู่ในนี้
<laughs> อ่าทาหน้าตัวเองเลย
เข้าบ้านไหม อ่ะแป้งแป้งแป้งเฮ้ยร้อนกับมือดื้อเลย และดื้อ เอ้ยสดชื่น
โอเคครับเราเล่นครบไปสองรอบนะครับก็สรุปว่าไม่มีใครได้ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับแล้วลูกโป่งที่เหลือเรามาช่วยกันระเบิดดีกว่า มาเรามาช่วยกัน ปาให้แตกเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป
แป้งได้แป้งแป้ง
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะปาอยู่คนเดียวเลยเนี่ย ตอนนี้ลูกโป่งเราก็ได้แตกหมดแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย